สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มเรียน บทใหม่ของฟิสิกส์นะครับ ในเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมกันนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาไป แนะนำนะครับว่าในการเรียนรู้การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยเราควรที่จะ ประยุกต์ในเรื่องต่างๆ มาใช้ได้ยังไงนะครับ ในบทที่แล้วนะครับ ในเรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile เรามีนิยามที่รู้ว่าในการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง นะครับ จะแบ่งการเคลื่อนที่ออกเป็น 2 แนวด้วยกัน ก็คือแนวราบกับแนวดิ่งนะครับ ทีนี้ในการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ เรามีภาพให้ดูอยู่บนกระดานนะครับ เราจะเห็นว่าในการเคลื่อนที่แบบวงกลมนั้น เราจะเริ่มต้นด้วยการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับ ปรากฏว่ามีแรงกระทำในทิศทางตั้งฉากใช่ไหมครับ อยู่เสมอเลย นะฮะหรือกล่าวได้ว่าอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะเมื่อมีแรงกระทำในทิศทางตั้งฉากกับแนว การเคลื่อนที่หรือแนวของความเร็วนะครับ เราก็จะพบว่า แนวของการเคลื่อนที่นั้นหมุนวนกลับเป็น วงกลมเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยนะฮะนักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีความเร่ง เกิดขึ้น นะฮะ หลายคนทราบดีอยู่แล้วว่าความเร่งนั้นมีทิศเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ ทีนี้ครูอยากจะลองแนะนำให้ดูว่าสมมติกรณีที่เราสังเกตเห็นแล้วว่า v หรือความเร็วในการเคลื่อนที่นั้นมีค่าเท่ากันหมดนะครับในแต่ละตำแหน่ง เราจะมาดูซิว่าในการเคลื่อนที่นั้นนะฮะ v หรือความเร็วเนี่ย มันส่งผลให้เกิดความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางได้อย่างไรนะครับ ครูยกตัวอย่างนะฮะ สมมุติว่า กรณีที่ วัตถุครับเคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B นะครับ มีแนวของการเคลื่อนที่เปลี่ยนไปเป็นมุม เซตา นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือจะมี ความเร็วเกิดขึ้น นะฮะ มี VA และเช่นเดียวกันก็มี VB นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่านะฮะ ครูมีความเร็วเกิดขึ้น ที่เปลี่ยนไปตามแนวการเคลื่อนที่ของวงกลมนะครับ ทีนี้เรามาดูซิว่านิยามของความเร่งครับ นิยามของความเร่งกล่าวว่าความเร่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงความเร็วใน1หน่วยเวลานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครูอยากจะหา A นะฮะ ว่ามันมีทิศไปทางไหนครูก็ต้องหาตามนิยามของเขาก็คือ VB ลบด้วย VA นะครับส่วนด้วย เวลา นะครับ ถูกไหมครับ เนาะตอนนี้เราค่อยๆดูนะตามที่เราเห็นบนกระดานนะครับเราจะพบว่า มีการเคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ไป B นะครับครูจะหาการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับในช่วง A ไป B ตรงนี้นะฮะ ถ้าเราจะดูทิศทางแน่นอนเรื่องที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ เวกเตอร์ นะครับ ฉะนั้นถ้าครูเอาเวกเตอร์มาพูด นะครับ ครูก็จะวิเคราะห์เวกเตอร์ของ VB กับ VA นะฮะเพราะฉะนั้น ครูมี VB นะครับ และ ลบด้วย VA ใช่ไหมครับตามนิยามของความเร่ง นะฮะเราก็ทำเวกเตอร์ ลบ VA นะฮะ สิ่งที่ครูจะได้คือ ทิศทางของ VB ลบ VA ขึ้นมานะฮะหรือ delta V ตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ VB ลบ VA มีทิศในแนวที่เข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเอง นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เรื่องทิศทางเราหาได้แล้วว่าทิศทางของ VB จาก A ไป B เนี่ยมีทิศเข้าสู่ศูนย์กลาง นะครับ แต่กรณีที่เราอยากจะหา ขนาดของมันนะฮะอันนี้ครูให้พวกเราลองคิดดูซิว่าสมมติว่าเราอยากจะได้ขนาด นะครับเราควรมีขนาดเป็นเท่าไหร่ นะครับ จากความสัมพันธ์ที่ได้นะครับเรารู้อยู่แล้วว่า ครูมี การเคลื่อนที่จาก A ไป B ใช่ไหมครับ ครูให้ เป็นภาพที่1นะครับตำแหน่งนี้ และตำแหน่งนี้ก็เป็นภาพที่2นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าครูจะลอง สังเกต ภาพทั้งสองอันนี้นะครับซึ่งมี มุมที่คล้ายกันเนาะเกิดเป็นสามเหลี่ยมคล้ายที่มีมุมเซตาเหมือนกัน นะครับสาเหตุที่มีมุมเหมือนกันเพราะสังเกตนะครับว่าเรามีตำแหน่งเวกเตอร์ของ VB กับ VA ที่เอามาสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายรูปที่2นี้ นะครับเพราะมันจะเหมือนกับการที่เราพลิกรูปเฉยๆนะฮะก็คือ มุมเดิมนั่นเองนะฮะที่เราใช้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าถ้า ครูเปรียบเทียบครับสามเหลี่ยมรูปที่1กับ2นี้ นะครับ ครูลองวิเคราะห์ว่าตำแหน่งที่เกิดขึ้นนะครับให้ด้านนี้เป็นระยะนะครับจาก A ไป B นะครับ มีระยะรัศมี R นะครับ งั้นถ้าครูเปรียบเทียบแล้วนะครับจาก S ใช่ไหมครับเรามีนิยามของการเคลื่อนที่ ที่เราเคยเรียนมานะครับทางคณิตศาสตร์อยู่ว่าค่ามุมเซตาใดๆจะมีค่าเท่ากับส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้นหารด้วยรัศมีใช่ไหมฮะ ครูเปรียบเทียบก่อนเลยนะ S นะครับส่วน R นะครับเท่ากับเปรียบเทียบกับสามเหลี่ยมนี้ดูซินะครับ เดลต้า V ค่ามุมครูหรือว่า มีค่าที่น้อยแล้วครูจะเปรียบเทียบด้านนี้ให้เป็นด้านที่คล้ายกันนะฮะให้ S เทียบกับด้านที่เป็นเดลต้า V นะครับ ก็จะเป็นเดลต้า V ส่วนด้วย ด้านนี้ใช่ไหมฮะ V เพราะเทียบกับ R นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเทียบทั้งสองด้านนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราแทนเดลต้า V ครับS เราเปลี่ยนเป็น V คูณกับเดลต้า T ส่วน R นะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเรามาลองจัดรูปใหม่ดูนะครับ ก็จัดรูปใหม่ได้เป็น เดลต้า V ส่วนเดลต้า T นะครับ จะได้เท่ากับ V กำลังสองส่วน R นะครับสังเกตเนาะตอนนี้เราพิจารณาขนาดของมันนะฮะเราจะได้ว่ามันมีขนาดเป็น ค่าของความเร่งซึ่งเราได้ทิศมาแล้วว่ามันคือทิศที่เข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเอง นะครับ แล้วเราได้ทิศมาแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะได้แล้วว่าขนาดของความเร่งมีค่า เท่ากับความเร็วยกกำลังสองหารด้วยรัศมีหรือ v กำลังสองส่วน r นั่นเองนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราได้เป็นพื้นฐานในเรื่องการเคลื่อนที่ของวงกลมไปก่อนเบื้องต้นก็คือตอนนี้ครับเราได้ค่าความเร็วเข้าสู่ศูนย์กลาง ใช่ไหมฮะเกิดเป็นความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางเนาะ v กำลังสองส่วน r นะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะได้ค่าความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู ตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับ กับความเร่งกันนะครับ ตามกฎของนิวตันครับเรารู้อยู่แล้วว่า จากกรณีถ้ามีความเร่งเกิดขึ้นก็ต้องมีแรงเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมฮะตามกฎข้อ2ของนิวตันว่าซิกมา F เท่ากับ ma กรณีนี้เราได้แล้วว่า a มีค่าเป็นความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง ก็คือ v กำลังสองส่วน r เพราะฉะนั้นครูได้แล้วว่า แรงเข้าสู่ศูนย์กลางมีค่าเป็น m v กำลังสองส่วน r นะครับ เราได้แล้วนะครับทีนี้ แน่นอนนะฮะว่าถ้าเราพิจารณา จะสังเกตเห็นว่า มันมีตัวแปรที่เกิดขึ้นในการเปลี่ยนแปลงเชิงมุมด้วย เพราะฉะนั้นครูจะมาลอง วิเคราะห์ดูซิว่าตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเชิงมุมเนี่ยนะครับมีตัวแปรอะไรบ้างนะฮะ กรณีที่เป็นเชิงเส้นนะครับสมมติครูเปรียบเทียบ ระหว่างเชิงเส้นกับเชิงมุม นะครับ กรณีเชิงเส้นครับ เราเปรียบเทียบไปจาก S ใช่ไหมครูเปรียบเทียบได้ว่า ถ้าในกรณีของเชิงมุมนะฮะมันก็คือ อะไรฮะเซตา ถูกไหมซึ่งเรานิยามกำหนดให้เซตาเป็นการกระจัดเชิงมุม นะครับ มีหน่วยเป็น เรเดียน นะฮะ เราได้แล้วว่าถ้าในตัวแปรของการกระจัดเชิงมุมนะฮะมีหน่วยเป็นเรเดียน ถ้าครูเอาตัวแปรของการกระจัดไปเทียบกับเวลามันก็ต้องได้ เป็นค่าความเร็วถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น s ส่วน t ก็จะได้เป็น v ความเร็ว มันก็จะเอาไปเทียบได้กับตัวแปรในเชิงมุมเช่นเดียวกันถ้าครูเอาเซตาครับเทียบกับเวลา ก็จะเป็น โอเมก้า ทุกคนทราบดีแล้วว่าถ้าเราเอาการกระจัดเทียบกับเวลาครับมันก็จะได้เป็น ความเร็วใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้ก็คือค่า ความเร็วเชิงมุมนะครับ แน่นอนเมื่อเราเทียบกับเวลาเราก็ได้หน่วยเป็น เรเดียนต่อวินาที นะครับ ตัวแปรอีกตัวนะฮะถ้าเราเอาความเร็วไปเทียบกับเวลานะฮะ v ส่วน t ก็ต้องได้ค่า ความเร่ง นะครับ เช่นเดียวกันถ้าครูเอาโอเมก้าซึ่งเป็นความเร็วเชิงมุมครับไปเทียบกับ เวลา นะฮะ ก็จะต้องได้เป็น ความเร่งเชิงมุมเช่นเดียวกันในนี้เราให้ตัวแปรเป็นอัลฟา นะฮะเป็นค่าความเร่งเชิงมุม นะครับ มีหน่วยเป็นเรเดียนต่อ วินาทีกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เรียนได้ครับก็คือเป็นพื้นฐานที่เราจะเอาไว้ใช้ในบทการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวงกลมนะครับ Simple Harmonic นะครับหรือแม้แต่ในที่เราจะกล่าวเกี่ยวกับการหมุน ไว้บ้างเล็กน้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าเงื่อนไขในการเคลื่อนที่ต่างๆนี้เรามีตัวแปรในเชิงมุมเพิ่มขึ้นมาด้วย นะฮะ เราอย่างที่ครูบอกเนาะตัวแปรไม่ได้สำคัญหรอกนะครับสิ่งสำคัญที่นักเรียนควรจะ จำและนำไปใช้ได้ ให้ดีก็คือ นิยามของมันใช่ไหมฮะเช่นการกระจัดเทียบกับเวลาคือ ความเร็วใช่ไหมความเร็วเทียบกับเวลาได้เป็นความเร่งนะครับเราก็มาวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ยมันคือการวิเคราะห์ในเชิงเส้นนะในเชิงมุมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราได้ครับจาก การเคลื่อนที่ในแนววงกลมนี้เราก็มีตัวแปรตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูจะลองกลับไปดูที่สูตร นะครับแรงเข้าศูนย์กลางสิครูมี v อยู่ นะฮะในสูตรคือ mv กำลังสองส่วน r ครูอยากเปลี่ยนเป็นตัวแปรเชิงมุมคือโอเมก้า นะครับครูจะเปลี่ยนได้ยังไงนะครับ เริ่มจากเรารู้อยู่แล้วว่าตามสูตรที่ครูให้เมื่อกี้คือกรณีที่เป็น เซตาครับจะมีค่าเท่ากับส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้น นะฮะหารด้วยรัศมี นะครับเช่นเดียวกัน นะฮะ เราจะได้เป็น ถ้ากรณีเชิงมุมก็จะเท่ากับเชิงเส้นส่วน r เนาะเรามาเทียบกันได้ อย่างโอเมก้านะฮะก็จะเท่ากับ v ส่วน r นะครับ อัลฟาก็จะเท่ากับ a ส่วน r จริงๆแล้วเราครูจะชี้ให้เห็นว่าถ้านักเรียน มีการเชื่อมโยงที่ดีนะครับรู้ใช่ไหมครับความสัมพันธ์เป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ จากกรณีเชิงมุมเท่ากับเชิงเส้นส่วน r ใช่ไหมครับตั้งแต่เซตาเท่ากับ s ส่วน r โอเมก้ากับ v ส่วน r อัลฟากับ a ส่วน r นักเรียนก็จะ นำไปใช้ได้ดีขึ้นนะครับถูกต้องมากขึ้นนะครับลดการท่องจำให้น้อยลงนะครับแล้วก็เราก็จะ สามารถนำไปใช้ในโจทย์ฟิสิกส์ฝึกทักษะการทำโจทย์ให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ วัตถุประสงค์ที่เราจะทำเมื่อกี้ก็คือเราจะเปลี่ยน v นี้เป็นโอเมก้าเนาะตอนนี้เรามีแล้วว่าโอเมก้าเท่ากับ v ส่วน r เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนได้แล้วว่า จาก mv กำลังสองส่วน r ก็จะเป็น m โอเมก้ากำลังสอง r ใช่ไหมฮะมีค่าเป็นแรง เข้าสู่ศูนย์กลางด้วย นะครับ เราก็พูดถึงค่าความเร่งแล้วนะครับ ครูจะพาไปรู้จักกับความเร่ง ให้ ครบอีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือกรณีของความเร่งของวงกลมที่เคลื่อนที่อยู่ในแนวดิ่ง นะครับ กรณีที่เป็นวงกลมในแนวดิ่ง นะครับสิ่งที่เราได้ก็คือ เมื่อวัตถุเกิดแนวการเคลื่อนที่ขึ้นเป็นวงกลม นะครับ เช่นเรามีเชือกเนาะเรามาหมุนวนเป็นวงกลมในแนวดิ่งแบบนี้นะครับ เมื่อ วัตถุนั้นอยู่ในตำแหน่งดังภาพนี้เนาะเช่นตำแหน่งในแนวราบของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวดิ่งเนี่ยนะครับเราจะได้ว่า แน่นอนลำดับแรกความเร่งที่เกิดขึ้นก็คือมีค่าความเร่งเข้าสู่ ศูนย์กลาง นะครับ เราพิจารณาแล้วว่าในวงกลมที่เกิดขึ้นเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยเรามีความเร่งที่เกิดขึ้นแน่นอนคือความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง นะครับ แต่นอกจากนั้นครับหลายคนรู้ดีแล้วเฮ้ยเราก็ต้องมีค่า ความเร่งเกิดขึ้นที่เกิดจากแรงดูดของโลกด้วยนะครับอย่างกรณีนี้ถ้าตำแหน่งนี้ก็คือ G อยู่แล้ว แต่เราจะวิเคราะห์ว่ามันคือค่าความเร่งเนื่องจากแนวเส้นสัมผัสวงกลมครับ หรือค่า transit acceleration นะหรือ AT นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า กรณีของที่เกิดขึ้นเป็น ความเร่งตามแนวเส้นผ่านวงกลมเนี่ยอย่างกรณีตำแหน่งครูให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งหมายเลข1นะฮะมันก็จะมีค่าเป็น g นะครับนะ แต่สมมุติว่ามาอยู่ที่ตำแหน่ง หมายเลข2นี้ นะฮะเรามี g นะฮะ เราก็จะต้องเกิด AT เกิดขึ้น นะฮะ AT ก็จะเกิดเป็นค่า นะครับ มีค่าความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะฮะ มีค่า G ที่เกิดขึ้นนะฮะแต่เป็นแนวเส้นสัมผัสวงกลมก็คือ G sin เซตา นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ดูด้วยว่าเฮ้ยในการเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวดิ่งเนี่ยตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งไหน นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เรา จะทำโจทย์เนี่ยเราต้องอ่านให้ครบถ้วนนะครับวิเคราะห์ให้ดีก่อนว่าโจทย์ข้อนี้นะฮะให้การเคลื่อนที่มาเป็นวงกลมในแนวดิ่งหรือเป็นวงกลมที่อยู่ในแนวระนาบนะฮะ ถ้าเป็นวงกลมที่อยู่ในแนวระนาบเราก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยจริงเรามีการเคลื่อนที่ที่มีความเร่งเข้าศูนย์กลางอยู่แนวเดียว แต่ถ้าเป็นวงกลมในแนวดิ่งนะครับก็จะมีความเร่งเนื่องจาก แรงเข้าสู่ศูนย์กลางหนึ่งแรง นะครับ มีความเร่งที่เกิดจาก ค่าความเร่งจากแรงโน้มถ่วงโลกอีกนะฮะที่จะวิเคราะห์นะครับซึ่งกรณีของแนวดิ่งก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันอยู่ตำแหน่งไหนอย่างในภาพนี้ครูวิเคราะห์เป็นตำแหน่งหมายเลข1ตำแหน่งหมายเลข2ด้วย นะครับ ต่อไปนะฮะ เราจะมาสรุปกันซิว่า อย่างกรณีนี้ นะครับ เราจะหาความเร่งครับลัพธ์ความเร่งลัพธ์ของ การเคลื่อนที่เราก็จะได้เป็นค่าความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะฮะกำลังสองบวกกับความเร่งตามแนวเส้นผ่านวงกลมยกกำลังสอง นะฮะทั้งหมดถอด square root นะครับ พอเรารู้อยู่แล้วว่าความเร่งตามแนวเส้นผ่านวงกลมกับความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนั้นจะ ตั้งฉากกันอยู่ เสมอเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าความเร่งลัพธ์ที่เกิดจากความเร่งทั้งสองแนวนี้เนื่องจากมันตั้งฉากกันเราก็ได้การรวมเป็นเวกเตอร์ลัพธ์ออกมาเป็นความเร่งเข้าศูนย์กลางกำลังสองบวกความเร่งตามแนวเส้นผ่านวงกลมยกกำลังสองนะครับเท่ากับความเร่งลัพธ์นั่นเอง นะครับ สำหรับในคลิปนี้ครูก็จะฝากเป็นพื้นฐานนะครับให้เราได้รู้จักกับไม่ว่าจะเป็นกรณีของนิยามการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ รู้จักกับตัวแปรที่ใช้ในการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับว่าจะเป็นเซตาโอเมก้าแอลฟานะฮะเซตาคืออะไรนะเมื่อกี้ การกระจัดเชิงมุมใช่ไหมครับโอเมก้าคือความเร็วเชิงมุม แอลฟาคือความเร่งเชิงมุมใช่ไหมครับรู้จักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ใช่ไหมครับของเชิงมุมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถนำมา วิเคราะห์ต่อได้ซึ่งครูก็วิเคราะห์ความเร่งต่อใช่ไหมเมื่อกี้ว่าเฮ้ยเรามีความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางเป็น v กำลังสองส่วน r หรือก็คือโอเมก้ากำลังสอง r นะครับหรือเราบอกได้ว่า นะครับเราจะมี ค่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลางด้วยเป็น m โอเมก้ากำลัง 2r นั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะอยากให้นักเรียนทบทวนเพื่อที่เวลาเราไปพิจารณาเป็นเคสของการเคลื่อนที่แบบวงกลมในแต่ละเคสเนาะว่ามันมี การนำไปใช้ได้อย่างไรเช่นกรณีของรถที่เคลื่อนที่เข้าโค้งการเคลื่อนที่ของวงกลมในแนว ดิ่งนะฮะหรือการเคลื่อนที่ของวงกลมที่เป็นทรงกรวยแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ